เรายังอยู่กันที่ kubota Farm ฟาร์มสร้างประสบการณ์เกษตรสมัยใหม่ของ kubota ในภูมิภาคอาเซียนนะครับ ที่นี่มีแต่ของทันสมัยถูกใจคนทำ smart farm อย่างผมเป็นอย่างมากเลยครับ หลังจากที่ผมได้ทำการไถยกร่องเรียบร้อยแล้วเนี่ย คราวนี้สิครับถึงขั้นตอนการปลูกผักแล้วครับพี่ทิศบอกว่าการปลูกผักของผมในครั้งนี้เนี่ยมือจะไม่เปื้อนดินเลยเฮ้ยจะเป็นยังไงอ่ะไปดูกันครับ อันนี้เครื่องทำออโต้เลย
เรามีหน้าที่แค่หยิบเอาต้นผักเนี่ยครับใส่ในเนี่ยครับถ้วยพลาสติกตัวนี้นะครับ
อ๋อนี่นี่ถ้วยพลาสติกอันนี้นะฮะนี่นี่คือเราเราจับใส่ไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เอามาปั๊บนี่ปึ๊บใส่ในถ้วยพลาสติกไป
ใส่ลงไปปึ๊บ ครับจากนั้นมันก็จะหย่อนลงไปที่ดินแล้วนี่ตรงนี้ครับมันจะมีปากฉลามตัวนี้จะพามา
ที่ดินเลย นี่นี่นี่ นี่ปากฉลาม
จิ้มลงไปในดินนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นตัวกบ
อ่า
เป็นตัวทำให้ดินมันแน่นตรงบริเวณที่เราปลูกครับ
ครับ อ่า
นะครับ
ปึ๊บเสร็จ
แล้วเราก็จะลดระดับลงมาปึ๊บนะครับ
ลดระดับ อ่านี่ลดไปแล้ว ทีนี้
เครื่องปลูกผักเลยนะครับอันนี้จะเป็นตัวดู
อ่า
แนวขนานของ ตัวรถ
นี่
ว่ามันขนานกับร่องไหมนะครับ
ต้องขนานกับร่องไอไอไอสองเม็ดนี้
สองตัวต้องเท่ากัน
สองเม็ดนี้ต้องเท่ากัน
อ่าทีนี้ตอนนี้รถมันเอียงอยู่นิดหน่อยพี่หอยก็ดันได้เลยครับ
อ่า ด้านนี้
ครับดันมาปึ๊บอ่าตัวนี้พร้อมแล้วนะครับ
พร้อมฮะ
แต่ตัวนี้จะเป็นตัวโยกให้รถเดินหน้าครับ
ตัวนี้นะ
ครับผม
ไปโยกอย่างเดียวปุ๊บแล้วมันไปเลยนะ
ครับตัวนี้ก็จะหมุนไปเรื่อยเราก็หยิบต้นกล้าใส่ ไปแล้วครับ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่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  เฮ้ยเฮ้ย ตรงป่ะเนี่ยตรงตรงตรง อุ้ยมันเร็วมากเลยพี่
วันหนึ่งก็ สองถึงสามไร่ครับ
สองถึงสามไร่เลยเหรอ
ใช่ครับ
มาแล้วมาแล้ว เอาล่ะ ผมอยากจะมองไปข้างหลังเหลือเกินว่าในสิ่งที่ผมทำตรงนี้แล้วเมื่อกี้เหมือนเล่นเกมฟาร์มวิว <laughs> ครับฟาร์มวิวไอ้นี่หมุนลงไปไอ้นั่นปลูกไปข้างหลังเป็นยังไง เฮ้ย ก็เป๋บ้างแต่นี่คือผลงานชิ้นเอกนะถ้าผมว่าถ้าฝึกฝนดีๆมันไปตามร่องของมันจริงๆนะ
ใช่ครับ
คือมันมันเลี้ยวไอ้นี่ก็เลี้ยวตามเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เอาละฮะและนี่คือเครื่องปลูกนะฮะนวัตกรรมอีกหนึ่งอันที่เร็วๆนี้ทาง kubota จะผลิตขึ้นมาให้เกษตรกรได้ใช้เลย
ครับ
หลังจากตรงนี้จะไปไหนต่อ
เราจะไปดูเรื่องของระบบการให้น้ำพืชกันนะครับ ซึ่งของเราเองเนี่ยเราจะให้น้ำแบบใช้สมาร์ทโฟน
โอเคครับ นี่คืออีกหนึ่งนวัตกรรมครับ หลังจากนี้เราจะได้ดูวิธีการเขาเรียกให้น้ำใช่ไหมฮะ
ให้น้ำพืชครับ
หลังจากที่เราปลูกอะไรเรียบร้อยนะจ๊ะมา
ใช่ครับ แต่ว่าของเราเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะต้องไปเปิดวาล์วน้ำนะครับ
วินฟาร์มหมุนทีละอัน <laughs> manual เอาง่ายๆคือ manual นะ
อะไรก็ต้องบอกว่าถ้าทำวิธีแบบนั้นนะครับหนึ่งก็คือเราจะควบคุมเรื่องของปริมาณน้ำไม่ได้เลย บางครั้งน้ำในบ่อเรามีเยอะนะครับแต่ว่าเราให้น้ำโดยที่ไม่มีตัวอะไรมาช่วยมาช่วยวัดเลยเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ
มันก็น้ำมีเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอครับ
ครับอันนี้คือเราต้องต้องต้องสำรวจอยู่ตลอดเวลาว่าความชื้นความแห้งความอะไรอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่ต้องไปนั่งขุดหรือกุยดินเป็นตัวตุ่นเพื่อที่จะตรวจ
ใช่ ใช่ใช่เขาเราจะมีตัวเซ็นเซอร์เขาเรียกว่าตัวเซ็นเซอร์ครับเสียบไปที่ดินเลย
ครับ อ่า
ถ้าเกิดเราตรวจเช็คดูปุ๊บมันเด้งมาที่สมาร์ทโฟนเราว่าตอนนี้ความชื้นมันขาด
ครับ อืม
เราจะเป็นจะต้องให้น้ำพืชแต่บังเอิญว่าเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ
อืม ครับเราอยู่ที่ที่ไหนก็ได้ในโลกนี้
ใช่ครับ
นะฮะ
แต่เราให้น้ำพืชได้ทันทีเราก็ต้องหาเอาตัวช่วย
ครับ จ้ะ
มาช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น
ครับผม
นะครับนั่นก็คือตัวสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวครับ
คือตอนนี้เนี่ยนะฮะผมผมให้ดูคร่าวๆนะฮะอันนี้อันนี้คือ
ตรงหยดน้ำนี่เลยครับ
นี่นี่คือแปลงที่สี่อยู่ไหนฮะ
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมฮะเรากดจุดปุ่มไหนฮะ
ครับ ตรงเครื่องหมายหยดน้ำนี่ครับ
เครื่องหมายหยดน้ำ
ตรงกลางครับ
อ๋อเป็นรูปก๊อก
ใช่ครับ
หยดน้ำก็คือเราจะลดน้ำเราก็กดไป
ใช่ครับ
ได้เลย
ครับ
บึ๊บ
ครับแล้วก็ กดไปทางเปิดนะครับ
กดไปทางเปิด
เลื่อนไปทางเปิดนะครับ
อ่าปึ๊บ
อ่าแล้วก็โอเค
อ่าตกลง
ตกลงครับครับผมมานะฮะเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ที่มาแล้วฮะ โอ้โห
นะ
มาแล้วฮะ คือเขาก็จะให้ปริมาณยังไงฮะมันไปเรื่อยๆหรือว่าเราต้องกดปิด
เราก็จะมีนะครับบอกเหมือนกันว่าตอนนี้ความชื้นเราเป็นยังไงที่เราให้ไปอะครับ
อ่า ครับ
ถ้าเกิดว่าความชื้นมันเพียงพอละ
อ่า
พืชมันต้องการความชื้นแค่นี้เราก็ปิดได้เลย
อ่า นี่คือสะดวกจริงพี่
ครับ
อยู่ที่ไหนในมุมโลกนี้เราก็สามารถ โอ้ดีใจดีใจเดี๋ยวเผื่อไปดูปลาคาร์ฟกับวิลลี่ที่ญี่ปุ่น แล้วเราก็ต้องตรวจสอบว่าที่วินฟาร์มนั้นมีความชื้นยังไงมีความแห้งไงให้น้ำกี่โมงเราสามารถสั่งได้ตรงนี้เลย
ครับ
ต่อจากรดน้ำไปแล้ว
ครับ
ไปอะไรต่อดี
ต่อไปเราจะไปดูในส่วนของการวัด ค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำ
อืมเอ้ย ที่วินฟาร์มอ่ะมันมีอยู่บ่อหนึ่ง
ครับ
น้ำเขาเรียกอะไรแดงปัดเลยอ่ะ <laughs> มันจะมีวิธีแก้ได้ใช่ไหมฮะ
มีครับ
ทำให้กรดกับด่างที่มันสมดุลกันแล้วก็ใช้สามารถเอามาลดน้ำได้
ครับ ครับผมแล้วก็โดยเฉพาะบ่อที่เราขุดไว้เนี่ย
อ่า
เราจำเป็นจะต้องเลี้ยงปลาด้วย
โอ้เลี้ยงฮะ
ถ้าเลี้ยงปลาด้วยครับเราต้องมีการเติมออกซิเจนให้กับเขาด้วย
ไม่น่าผมเลี้ยงมาปีกว่า ตัวยังเท่านี้อยู่เลยแต่กล้ามนี่เป็นมัดเลย
ครับ
อย่างนั้นต้องไปดูกันหน่อยฮะ
ครับผมคือการที่เรามีตัวแอปพลิเคชันเข้ามาช่วยหรือว่าเอาระบบของ
ครับ
ไอ โอ ที เข้ามาช่วยเลี้ยงปลาเนี่ย
ครับ
ก็จะทำให้ปลาที่เราเลี้ยงไปอะครับเจริญเติบโตตามวัย เราสามารถที่กำหนดระยะของการจับปลาจำหน่ายได้เลย
โอ้ยไปพี่ไปรู้หน่อยอยากรู้เลยไป
<laughs>
และนี่คืออีกปัญหาหนึ่งที่วินฟาร์มประสบปัญหาคือ น้ำในบ่อที่มาจากน้ำใต้ดินเนี่ย
ครับ
มันสีแดงๆแบบนี้เลย
ครับ
เรายังสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันมันจะเอาไปไปใช้ในการเกษตรได้ไหมจะดูดขึ้นมาแล้วก็ลดน้ำได้เลยหรือเปล่า
ครับ
ตรงนี้คือปัญหาที่ตอนนี้ผมกำลังแก้ปัญหาอย่างปวดหัวเลย
ครับ
นี่เลยต้องมี
ของเรามีตัวช่วยครับคือตัวนี้
ตัวช่วยคือตัวนี้
ตัว Weather Station ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการวัด ค่าออกซิเจนของน้ำด้วยนะครับตรงนี้ใช้ตัวนี้
ครับ ครับ
นะครับซึ่งแล้วก็นอกจากนั้นยังวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำด้วย
ครับ
นะครับฉะนั้นเราสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลผ่านตรงนี้ได้เลยหรือว่าผ่านแอปพลิเคชันได้เลยครับ
และที่นี่ได้ข่าวว่ามันมีแบบว่าการการแบบว่าเลี้ยงปลาแบบ ไอ โอ ที คือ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 อะไรครับพี่
ใช่ครับ Internet of Things นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการใช่ครับ
นี่ใช่ไหม เออ
คือตัวนี้อย่างตัวใบพัดที่หมุนอยู่นะตีน้ำอยู่นะฮะเป็นการเติมออกซิเจนให้กับน้ำนะครับ
ครับ อ่า
คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเรามองในบ่อของเราเนี่ยมองด้วยตาเปล่าเราไม่รู้หรอกว่าในบ่อของเรามีออกซิเจนอยู่เท่าไหร่มันสามารถตรวจสอบได้เลยว่าตอนนี้ออกซิเจนในน้ำเรามีเท่าไหร่แต่เราจะทำยังไงให้เกษตรกรบ้านเราเนี่ยครับปลูกพืชแล้วใช้ต้นทุนที่ต่ำลงแต่ได้ผลผลิตที่มากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
และเกษตรกรบ้านเราจะได้มีความสุขสักทีก็คือมีเงินเหลือใช้มากขึ้นนั่นเองครับ
นี่อะไร
<laughs> อันนี้คือเครื่องวัดความหวานผลไม้ครับ
เฮ้ย
เพื่อเป็นการคัดเกรดผลไม้ก่อนที่เราจะจำหน่ายสู่ท้องตลาดครับ
คือบางทีมันเราเราผลผลิตออกมาแล้วปุ๊บสมมติส้มเงี้ยส้มเงี้ยปึ้งมาปั๊บเฮ้ยลูกไหนมันได้มาตรฐานอะไรอย่างนี้คือตรงนี้ก็เป็นนวัตกรรมอีกหนึ่งหนึ่งนวัตกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับคือต้องบอกว่าในต่างประเทศเองอย่างญี่ปุ่นนะยกตัวอย่างที่ญี่ปุ่นนะครับ
ครับ ครับ
คือก่อนที่เขาจะเอาผลไม้ออกไปจำหน่ายนะครับเขาจะมีการคัดเกรดก่อนก็คือเอา
อ่า อ่า
ผลไม้ตัวนั้นนะครับมาดูมาวัดก่อน
ครับ
ว่าผลไม้ของเราเนี่ยความหวานมันได้เกณฑ์มาตรฐานไหมเครื่องนี้นะครับสามารถที่จะวัดได้ส้ม
อ่า
มะเขือเทศเมลอน
อุ้ยน่าปลูก
สตรอเบอรี่
อยากปลูก
มะม่วงครับ
จ้า
ครับผม
ทุเรียนได้ไหมทุเรียน
ทุเรียนไม่ได้ครับเปลือกมันเปลือกมันหนา
ทุเรียนได้ไหม เปลือกมันหนาโอ้โหว่าทุเรียน
<laughs> ครับ
ใครวัดได้ก็เก่งแล้วเออแต่คือเป็นเป็นผลไม้เปลือกบาง
ได้ ใช่ครับ
อย่างนี้มันจะวัดง่ายแล้วอย่างนี้นะฮะมันมันมันวัดยังไงฮะพอพอลงไปแล้วปั๊บค่าตรงนี้มันจะเป็นยังไงฮะ
มันก็จะอ่านค่าความหวานให้เลยอันนี้ตัวอย่างที่เราจะมีการวัดวันนี้จะเป็นส้มนะครับอันนี้วิธีการวัดนะครับเราก็จะวางลงไปเลย
อ่า
วางลงไปปึ๊บนะครับตอนนี้ความหวานจะอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ ก็ยังถือว่ายังไม่หวาน
ผมไม่เชื่อ
ชิมได้ชิมได้ครับ
ผมไม่เชื่อหรอก
ลองเปรียบเทียบดู
คุณจะคุณจะมาบอกว่าไอ้ส้มนี่มันเปรี้ยวใช่ไหมผมผมขออนุญาตเลย
ครับ อันนี้เมื่อกี้ลูกนี้ได้เก้าเนาะเดี๋ยวเราจะดูว่าลูกอื่นๆดูว่ามันจะมีความหวานแตกต่างกันไหม
ได้เก้า
อันนี้กำลังจะแข่งกับเครื่องนะครับ <laughs> เป็นไงฮะ
ซื้อที่ไหน
<laughs>
และวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะฟาร์มสร้างประสบการณ์เกษตรสมัยใหม่ของ kubota ในภูมิภาคอาเซียนจังหวัดชลบุรีด้วย
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะฮะถ้าใครสนใจนะไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือว่านักศึกษาก็ได้หรือใครที่แบบกำลังคิดว่าแหมมีพื้นที่สักแปลงสองแปลงอยากจะทำเกษตรติดต่อมาได้เลยนะครับที่ร้านค้าผู้แทนจำหน่ายสยาม kubota ทั่วประเทศเลย
ครับ
ผมก็เป็นแฟนคลับของ kubota ด้วยผลิตออกมานะไอ้ไม่ว่าที่ไอ้เครื่องนั้นไอ้ไอ้ปลูกปลูกปลูกนะฮะไอ้เครื่องที่ตึกตึกตึกนี่นะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับ <laughs>
โอ้ยรอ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 เอาละครับแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อาทิตย์ด้วยนะฮะขอบคุณมากเลยขอบคุณขอบคุณมากทำให้ผมรู้สึกแหมมีกำลังใจในการทำเกษตรว่าการเกษตรไม่ได้
ครับผม ยินดีครับยินดีครับ
ยากอย่างที่คิดง่ายและสามารถทำให้มีรายได้สูงได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับขอบคุณนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกด subscribe ด้วยแล้วก็ notification ช่อง saranair Channel ด้วยนะจ๊ะวันนี้
ยอด
สูงเตี้ยเรี่ยดินไปแล้วจ้า สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ